ก็แก้ที่นิสัยเรา ต้องฟังผู้อื่นบ้างให้ความเห็นเพราะให้คนอื่นออกความเห็นบ้าง เราจะได้ปล่อยวางได้บ้างไม่งั้นเราก็จะเครียด เครียดอยู่คนเดียวนะที่เราสอนเขาแล้วเนี่ยต้องฝึกว่าเขา ทดสอบว่าเขามีความคิดอย่างไร ความคิดเขาดีก็ปล่อยเขาทำ เอามาติดกัน สิทธิกิจจังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลโภนิรัตนังสัพพะสติภวันตุเตพุทธมาอุนะโมพุทธพุทธสมินาชาลิติโชติปิจ สาธุสาธุ ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกครับ
อารมณ์เสียง่ายนะผมไม่ดี ยังก็ทิฏฐิสูงไปเลย แต่ปัญหาของเราสุขภาพนี้ สุขภาพนี้ต้องให้สำคัญเลย สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาโภทิฏฐังสัพพะโสติภวันตุเตพุทธมาหุนะโมพุทธสมินาชาติติโชติปิจ ครั้งแรก ตอนนี้เป็นอะไรมา
อันนี้เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่สามขวบ
อุบัติเหตุ เราวางเราได้ลงกัน อย่าพูดความใจร้อน มือติดกัน ติดกัน สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรัตนังสัพพะโสติภวันตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินาชาลิติโชติปิจ ค ครั้งแรก เชื่อมาเป็นส่วนที่ฟังคือปกติแต่เร็วไปนิดนึง สติมาปัญญา สมองที่ไปหลายเรื่องก็พยายามปล่อยวาง สิทธิกิจจังสิทธิกัมสริยตถาคโตสิทธิติโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรัตนังสัพพะสุติภวันตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติชลิ
แม่ อยากนี่อะไรก็ได้ อยากพาแม่ดูใกล้ๆกันเลย เออแม่พูดกับแม่ก็ได้
ใกล้เลย
มือ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วนะปีนี้
เจ็ดสิบห้าใกล้
ห้านะ แม่ใช่ไหม
ใช่ เยี่ยมไปนิดแม่เยี่ยมไปหน่อย
จะมีผู้วามอยู่ไหน ยังคิดเยอะคิดหลายเรื่อง แต่ใจเร็วอยู่พยายามใจเร็วอายุขนาดนี้แล้วก็ต้อง สงบนิ่งปล่อยวางไม่ต้องคิดอะไรมาก มันหน้าที่ที่ลูกบริหารดูแล แต่เรายิ่งอยู่ได้นานเขาก็ยิ่งสร้างบารมีได้มาก อะไรที่เรารักษาได้เราก็รักษา เจ็บป่วยก็รักษาตามอาการ ต้องมีอายุที่ยืนที่สุดนานที่สุดลูกจะได้บารมีได้บุญมากที่สุด ทำยังไงอายุยืนได้ไงก็คือ อย่าไปใจร้อนวุ่นวายผู้วามเราพยายามอาหารก็ทานให้ได้ หมอให้ยาก็ต้องกินยาทานยา เราเชื่อฟังหมอไม่งั้นแล้วเรา ลูกก็จะสร้างบารมีได้ยังไง ลูกได้ดูแลมากเท่าไหร่เราจึงเขาจะได้ได้บุญ มากเท่านั้น
นี่ไหม ไม่ค่อยกินข้าว
ต้องกินโยมต้องกินกินเพื่อรักษาร่างเราไว้ เพราะร่างเราคือเป็นเนื้อนาบุญของลูก ลูกจะได้บุญก็ตรงนี้แหละ กับวัดนี่ไม่เท่าไหร่หรอกกับพ่อแม่ในสุดที่สุดของชีวิตเลย สิทธิกิจจังสิทธิมุสริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยทิจังสิทธิลาโภนิรัตนังสัพพะสุติภวันตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติแม่ฉันก็ต้องเลี้ยงอยู่เนี่ยอยู่ห้องนึงแม่ฉัน เช้ายังด่าฉันอยู่เลยเขาจำฉันไม่ได้ มึงเป็นใครมึงมาถามกูเนี่ยมึง แต่ถ้าว่าหายแล้วก็หายหลงแล้วแม่เขาหลง แม่เขามันถ้าไม่นอนก็จะหลง แต่จะปนหมด
ผม ใจใจ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวัตนาสิริสินิจังวุฒาปัจจตุจตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขอิติปิสวิสติอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังสัพพุทธปิสเปพุทธาสเปตัมมาสเปสังขาระปตาปัจเจกนันจะอนัตตนันจะเตเชนะละขังปัจจามิสัพพโตอายุวันโนสุขังพลังเอาละโยม รักษาสุขภาพนะโยมนะ
เยอะ เกาะ
ค่อยๆกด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 ที่นี่ไว้กดที่นี่ไว้เออกดที่ไว้
จะเป็น
ค่อยไป
ฝึกให้แข็งแรง เป็นนั่งเก้าอี้
เดี๋ยวเอาพักให้แม่กันเลยที่นู่นให้แม่ แต่นั่งเก้าอี้เลยแม่ก็จะอ่านนั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้ก่อน ไม่เดินไม่
หมดแล้วเราได้ดูแลแม่ดูแล
มาครั้งแรก
อ่าครั้งแรก เราระวังสุขภาพหน่อยนะ สุขภาพ เดี๋ยวผู้วางใจเรา วางใจเรา
เรื่องเงินไม่เข้าเลย
มันไม่เข้าเลย อายุเท่าไหร่ไปนี้
สี่สิบเอ็ด
ไม่มียาก
จะจะเต็มเดือนหน้า
อ่าสี่สิบเอ็ดเต็มไปแล้วนะมันจะดีขึ้น มันแย่ตั้งแต่สามเก้าแล้วแย่
ใช่ครับ
คือสามปีเนี่ยเนี่ยที่เก็บเก็บไว้ถ่ายไป
ก็เดือนหน้าคือจะพ้นแล้ว
ถ้าพ้นสี่สิบเอ็ดไปมันก็ดี มันก็เริ่มสถานการณ์ก็ดีขึ้นอะไรมันก็เป็นใจเรา ช่วงสามปีนี้ไม่มีอะไรเป็นใจหรอกมันต้องถูรู้ทุกกลางไป แต่เราต้องมีภูมิเรามีฐานเรามีอะไรหนักแน่นก็อยู่ได้ เราตุนเสบียงไว้นั่นแหละมันต้องตุนเสบียงไว้นะ จนจะวิกฤตแล้วมันก็ต้องหาอะไรมาเติมมันก็เลยถึงหน้าหนาวเราทำเพาะปลูกไม่ได้นะเก็บเสบียงไว้ใช่ไหมเหมือนกันนั่นแหละ ตั้งจิตให้ดี สิทธิกิจจังสิทธิมันสิทธิตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิละโพนิตตังสัพพโสติภาวะตุพุทธมาหุนะโมพุทธพุทธสามินาชาติติโชติปิจา พระพุทธแม่ ครั้งแรก ตัวสุขภาพนิดนึงโยมนะ จะมีผู้วามอยู่หน่อยโยมเชื่อมันตัวเองสูงนิดนึงโยมตามพูดมา
นี่กาแฟได้มาด้วย
ใจเร็วไปนิดนึงโยมโยมใจเร็วไปนิดใจน้อยบ่อยนะจะเป็น แต่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจสิทธิลาโภนิตลังสัพพสุติภวันตุเตพุทธมาอุนะโมพุทธพุทธสามินะชาลิติชลิติ ค่อยๆค่อยๆ สาธุ มาเข้า เข้าไป ระวังสุขภาพนิดนึงระวังอารมณ์เสียง่ายนิดนึง จะมีวูบวามอยู่หน่อย มีการกระบางกลางฝ่ามือลำบากหน่อย ทำคุมคนไม่ขึ้นยังคนไม่ค่อยโต อดทน ภาวนาบ้างทุกอย่างก็จะดีขึ้น แค่ใจเราดีทุกอย่างมันก็ดีนะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลโภนิรัตนังสัพพะสติภวตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติโชติมิชัย
เราไม่ว่าใส่นี่มัน
ได้ได้ได้ โอเคต่อด้วยนะสะพานบุญทางวัดจ้ะ
ครั้งแรก
สองหมื่น
ที่มือไปจ้ะ
ผู้วางใจมัน ระวังสุขภาพตอนลงไปป่าสมองที่คิดเยอะนะคิดจนนอนไม่หลับ คิดหลายเรื่อง เอาเรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็มาทำมาในปฏิบัติได้เต็มที่ เรื่องไปแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนเคลียร์ไว้ก่อนเอาไปก่อน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลโภนิรัตนังสัพพะสติภวันตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธสามินะชาลิติโชติมิชัย
โอเคได้ ต่อเลย
ครั้งแรก อารมณ์เสียง่ายนะทุกคน ผู้ความใจร้อน ใจจะเร็วไปนิดนึง ใจเร็วใจน้อยพูด มีปัญหาปุ๊บคิดตัดสินใจเลยไม่ได้ต้องใช้เวลานิดนึงให้ความคิดมันตกผลึกก่อน คิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนค่อยตัดสินใจ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลโภนิสลังสัพพะสุติภวันตุเตพุทธมาหุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติโชติมิชัย
ไปด้วยหนึ่ง
ครั้งแรก เอาละครับ ผู้ความใจร้อนนิดหนึ่งนะสติมาปัญญาจะลงเสียง่ายมีผู้หญิงเนี่ย เส้นสมองคิดหนักก็พยายามปล่อยวางคิดไปสองเรื่องก็พยายามปล่อยวาง ไฟในกลางฝ่ามือได้ที่ของได้ก็ออก ถ้ามันดวงใหญ่มันไม่ดี สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิทธิกริยาตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภ นิรตรังสัพพะสุทธิภวันตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินะชาติติโชติมิชัย
แชร์ทางวัดด้วยนะ แชร์ทางวัดด้วย TikTok ได้แชร์ได้แชร์ได้หมด
ครั้งแรก อารมณ์เสียง่ายนิดหนึ่งพวกคุณดีผู้ความใจร้อนสติมาปัญญาเกิดเชื่อมั่นตัวเองสูงนี่ความพูดก็ดี เส้นสมองที่คิดหนักแล้วพยายามปล่อยวางบ้างถ้าไม่คิดถ้าคิดหนักก็มันจะทำให้เราเครียด ใจเร็วไปนิดหนึ่งใจน้อยปล่อยจนโรคซึมเศร้าได้ง่าย อย่าผู้วางใจร้อน สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิทธิสิทธิกริยาตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรตรังสัพพะสุทธิภวันตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติโชติมิ
ไปแชร์ลงติ๊กต็อก TikTok ไปวัดบางจากเนาะ
ครั้งแรกนะลูก ครั้งแรกนะ ปากมือปากมือไม่ต้องปิด ผู้วางใจร้อนนิดเชื่อมั่นในสูงนิดหนึ่งก่อน สมองคิดหนักพยายามปล่อยวางความแล้วคิดไปต่อเรื่องพยายามเรื่องเรื่องก็ปล่อยวางอย่าลงเสียง่าย มันรู้ความอยู่นะลูก สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิทธิกริยาตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรตรังสัพพะสุทธิภวันตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติโชติมิชัย ครั้งแรก สามครั้งที่สามใช่ไหม ครับจะเป็นไงครั้งที่สองหนึ่งหรือสอง มันเปลี่ยนอะไรได้บ้างไหม ถ้าเปลี่ยนตัวเราให้ได้นะเราก็จะเปลี่ยนทุกอย่างนะ
ตอนนี้หลวงพ่อท่านกำลังลงยันต์
แค่เราเปลี่ยนมุมมองนะ มุมมองเราก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ลงยันต์แล้วก็เขียนเส้นวาสนา
เป็นมุมมองใหม่ๆเข้าไปมาเติมเข้ามามีช่องทางเยอะ
แก้เส้นลายมือเขียนเส้นวาสนาเส้นดวงชะตานะครับที่เส้นมันไม่ฝังเส้นมันไม่
เรียกอะไรไม่ตัวของเยอะ กากเราไม่ตัวของกา
เต็มที่เส้นมันขาดเส้นมันเขินเส้นมันเกิน
เรียกเราไม่ตัวของ
ท่านต่อให้เสริมให้ในส่วนหน้าเขียนฟรีครับ
กากเราไม่ตัวของกา
ทำฟรีนะท่านทำให้ฟรีทุกคนที่มาเนี่ยทำฟรี
เนี่ยอนุโลมปฏิบัติไม่ตอนจากพุทธวงศ์นี้
นะครับ อันนี้ลงแป้งนะครับลงการลงแป้ง
เรียกเราไม่ตัวของเยอะ กากเราไม่ตัวของกา
สาธุสาธุ
เรียกเราไม่ตัวของเยอะ
หลวงพ่อเขียนยันต่อเส้นวาสนาต่อดวงชะตาให้เราที่มันขาดที่มันเขินที่มันเกินที่มันไม่เข้าที่เข้าทางท่านแต่งให้ใหม่
ปากเราไม่ตัวของ เนี่ยอนุโลมปฏิบัติไม่ตนจากพุทธวงศ์นี้ สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจสิทธิลโภนิรัตนังสัพพะสติภวันตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติโชติ ครั้งแรก ห้าครั้งนะ
สาธุสาธุนะหลวงพ่อลงแป้งให้นะครับถ้าใครมาสองครั้งขึ้นท่านจะลงแป้งนะเป็นสิริมงคล
เรียกเราไม่ตนของเยอะ กากเราไม่ตนของ
เสริม
เรียกเราไม่ตนของ
เติมต่อเส้นวาสนาเส้นดวงชะตา
ปากเราไม่ตนของกา
นะครับที่วัดบางจากนะวัดบางจากนะครับท่านทำให้ฟรีนะ
เนี่ยอนุโลมปฏิบัติไม่ตนจากพุทธวงศ์นี้
ทำให้ฟรีทุกท่านทุกคนที่มาที่นี่นะต่อเส้นวาสนาเส้นดวงชะตา
เรียกเราไม่ตนของเยอะ กากเราไม่ตนของ
ที่มันขาดที่มันเขินที่มันเกินที่ไม่เข้าที่ท่านก็ขีดให้เขียนให้เจิมแป้งให้
เรียกเราไม่ตนจากพุทธวงศ์นี้ ปากเราไม่ตนของกา เนี่ยอนุโลมปฏิบัติไม่ตนจากพุทธวงศ์นี้ พุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมิเนจริอาสังวิสุโรปุสโอมหาระโปชโคปตังหิตุนะปตังมะกัมยะกโตปะเรวทิตวานะมามิหัง
ไปแชร์ให้ทางเฟซเลยนะ โอเคกด
ครั้งแรก ผู้ความใจร้อนนิดนึงนะ อย่าพูดความใจร้อนอารมณ์จะเสียง่ายพูดไม่ดี เส้นสมองในคิดไปหลายเรื่องนะเรื่องที่ท่านก็ปล่อยว่าเราทำหน้าที่เต็มที่ จะมีผู้วามอย่างไร มีกากบาทที่พยายาม อดทนแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาอย่าไปแช่งชักกระโดดใครเพราะงั้นเราจะเป็นไปตามปากเรา มันเป็นหลักแล้วก็เป็นเสียหายเดือดร้อนแล้วก็จะทำให้เราเสียใจ เราก็จะแย่ลงอีก เอามาตีกัน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลโภนิจตรังสัพพะสติภวันตุเตพุทธมะหุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติโชติวิชัย
ครับพี่แชร์เลย
ครั้งแรก เข้ามาดิ ผู้ความใจร้อนนิดหนึ่งผู้ความไม่ดี อารมณ์เสียง่ายนิดหนึ่งมาเป็นใจเร็วไปนิดหนึ่ง
ก็ วัดบางจากนะวัดบางจากนะครับอยู่จังหวัดนนทบุรีนะมาทางปากเกร็ดเนี่ย นะครับอยู่ริมแม่น้ำมาง่ายปักหมุดมาได้นะท่านผู้ชมนะอยู่วัดบางจากนะหลวงพ่อท่านเมตตาทำให้ฟรีนะครับทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาเนี่ยไม่ได้เสียตังค์ นะครับท่านเขียนต่อเติมเส้นวาสนาให้เส้นดวงชะตาที่ขาดที่เขินที่มันไม่เต็มท่านก็ขีดให้เต็มแล้วก็ลงอักขระ ภาษามอญนะของหลวงพ่อหลวงปู่บุญยังนะครับที่อดีตเจ้าวาดวัดบางจากครับ
สิทธิกิจจังสิทธิอมสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิจตังสัพพะสติภาวันตติพุทธมาอุนะโมพุทธพุทธสมินาชาลิติชาลิติ
นะอยู่วัดบางจากจ้ะที่ถามมาอยู่วัดบางจากนะปักหมุดมาวัดบางจากอยู่จังหวัดนนทบุรีอยู่เชิงสะพาน
อะไรพี่แดงพี่แดง
พระรามสี่นะตรงปากเกร็ดครับ
ข้างนอกว่าไงเข้ามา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 เข้ารอเข้ามา
ที่สอง
สอง
ถ่ายรูปไหม
เรียกเราไม่ตัวละคร จากเราไม่ตัวละคร เรียกเราไม่ตัวละคร ปากเราไม่ นี่อารมณ์ตัวการไม่ตัวละคร เกียรติไม่ตัวละคร จากเราไม่ตัวละคร เรียกเราไม่ตัวละคร ปากเราไม่ตัวละคร นี่อนุโลมตัวการไม่ตัวละคร พุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินจารติอาสังวิสุโรโภสัพพะโอมหารโภชกปตังเอหิจมาทนะปตังมากัมมัญญังอากาโตปานะวิธิวิธิตวานะมามิหังโชติมิจฉา น้ำมนต์น้ำมนต์โยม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 ผู้ชาย น้ำมนต์ ครั้งแรกโยม สองสองทำไหมโยมทำไหม
ยื่นมือนิดครับ
ครับ เกี่ยกลับไม่ตัวตะโก ตากลับไม่ตัวของ ยกลับไม่ตัวของ ปากกลับไม่ตัวของ เนี่ยอนุโลมตรงตามไม่ตัวตะโกที่ของ เรียกกลับไม่ตัวตะโก กลับกลับไม่ตัวของ ยกกลับไม่ ตัวนี้ผมเนี่ย ปากกระไม่ตัวของ นี่อนุโลมปฏิบัติไม่ตอนจะปวดจะตรงนี้ ธรรมติจัง พุทธมานะโมพุทธพุทธสมิติจริติอาสามิสุโรโสภะโอมหารโภโชกปตังอิจุมนะปตังมะกัมยังอคโตปานะติวทิตวานะมามิหัง สาธุ ครั้งแรก ดึงแขนเสื้อขึ้นมานิด เอาครับ เอาเราเพื่อน ต้องสุขภาพนิดหนึ่งความไม่ปล่อยปาก ไม่ต้องมองดีมากนะแต่ทีนี้ก็คิดอีกเรื่องก็ปล่อยวาง ถ้าผู้วางใจร้อนนิดหนึ่งจะลงเสียงให้ดี เชื่อมั่นเวสูงดีฟังสุดเลย
อันนี้ที่ว่างไว้ก่อนนะว่างไว้ อ๋อเริ่มเริ่มทำเสร็จที่สามธันวา
ใช่ก่อน ว่า
ว่างมาแบบนี้เลยทุกวันเลย
รองเท้าวางไว้ ก็ดีจะลำหา
สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิกริยตถาคโตสิทธิติโชชโยนิจังสิทธิลาโภ นิรัตนังสัพพะสติภวตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติโชติ การต้องหมด ครั้งแรก อารมณ์เสียงายนิดหนึ่งครับผมไม่จะพูดใจ ใจเร็วไปนิดนึงใจน้อยไปไม่ดีใจเร็วตัดสินใจเร็วไปมันทำให้เราผิดพลาดเลย แล้วก็ตัดสินใจที่พี่ก็แยกแยะเราก็ตัดสินใจ สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิทธิตถาคโตสิทธิติโชชโยนิจังสิทธิลาโภ นี่รัตนังสัพพะสติภวตุเตพุทธมะอุนะโมพุทธสมินะชาลิติโชติ ไม่ได้ไปรับบัตรใช่ไหม
ขออนุญาตนะครับ ถ่ายรูปได้ใช่ไหมครับ
มาครั้งแรกใช่ไหม
มาครั้งที่สอง
ไม่สองครั้งแรกเลยมาต่อเส้นแล้ว
ถ่ายเลย
จะมาเขียนแล้วนะ
ถ่ายตามสบายแล้วก็ช่วยแชร์ลง Facebook ลง
ชื่อเฟซอะไรครับ
แชร์เลย
ชื่อเฟซ
ก็วัน วันที่หนึ่ง
อ๋อครับ
ลงดู
ถ่ายรูปได้แชร์ได้จ้ะถ่ายรูป
เงี้ยกระไม่ตัว ตักสามไม่ตัว
สองนะคะแต่ที
เยอะกระไม่ตัว
ลูกชายลูกชายไม่ลง
ปากกระไม่ตัว เนี่ยอนุโลมปรเมตตจัตพุทธโลม เพียกราบเมตตาที่บอก
ที่เป็น
กราบเมตตา
กุญแจเก็บไว้ได้
เรียกราบเมตตาที่บอก
ก่อนไม่เป็นไรค่ะ
กราบเมตตาที่บอก
โไลฟ์สดได้เหรอ
เนี่ยอนุโลมปรเมตตาจัตพุทธโลม
ที่วัดบางจากใช่ไหมครับ
ใช่พิมพ์วัดบางจาก
พุทธมะนะโมพุทธพุทธสมินิจติอาสังวิสุโรปุสภะโอมหารโพชภวันตังอิหิมุตตะตะมังคเบกะโตปาติเวทิตวานามาเมหตุนิ สาธุสาธุ ผู้แฝดแล้วก่อนเนี่ย
พี่ชายกับน้องชายคนนี้น้องชายงวดที่แล้วไม่ได้มา
เนอะ ได้มาใช่ไหม
ครับ
นี่มาแรก
ครับติดทำงานครับ
อาจารย์ค่ะตัวนะคะมาถวายท่านค่ะ
อ้าว
ท่านที่แล้วโยมกับลูกเนี่ยมาจากชัยภูมิเจ้าค่ะ
อ๋อ อ๋อให้ได้มาจากญี่ปุ่น
ค่ะเนี่ยหลาน
แต่ว่าน้องชายคนนี้ลูกชายคนนี้ไม่ได้มาคนเล็ก
คนนี้ยังไม่เคยมาแล้วเขาอยาก
ไม่ได้มา
ติดงาน
ต่อนี่ก็ลุ้นอยู่ว่าจะเจอท่านหรือเปล่า
อันนี้ตกงานอยู่ครับหลวงพ่อ
มาเนี่ย
ขอให้ได้งานค่ะ
เราสุขภาพไม่ดี
ทั้งสองคนเลย
สูบบุหรี่กับ
ส่วนอย่างเดียวเขาบอกว่าอย่าไปเรื่องอย่างอื่น มันทำให้เสียสุขภาพเสียสภาพจิตเสียชาติเกิดด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
บังหลวงตาไว้
เสียชาติเกิดเกิดมาแล้วเสียชาติ สิ่งที่ดีๆทำไปทำให้เกิดความประโยชน์สูงสุดกับชีวิตเรากับครอบครัวเพราะฉะนั้นจะเสียชาติเกิดจะไปเป็นคนเลยเพราะนั้น ดีไม่ได้ไปเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ เป็นปลายังเป็นอาหารของคนบ้าง ฝึกตัวพยายามฝึกตัวได้บวชที่ยัง
ยังไม่ได้บวชเลยใช่ไหม
แต่ได้บวชทั้งหมดก็ดี
ก็จือเขาไลฟ์สดไปเลย ไลฟ์สดลงเฟซบางจาก
สิทธิกิจจังสิทธิมสิทธิตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนี่รัตนังสัพพะสติภาวันตุเตพุทธมานะโมพุทธสมินะชาลิติอาสุริวิชัย อาน้ำมนต์
อะไรก่อน
ที่ลงมาครั้งที่สองแล้วยังมา เอามาทางคณะของเราต้องมาทางคณะ
ใช่ครับ
นะ
เจ้าค่ะครั้งที่แล้วมาแล้วพอทำเสร็จท่านก็ปิดปิดศาลานี่เลยปิดโบสถ์เลยแล้วโยมแบบได้น้ำมาโยมก็เลยฝากให้คนมาถวายเลยไม่ทราบท่านได้ฉันแล้ว
เป็นเลย ได้ได้จ้ะ ครับ
ก็ดีเลยได้เจอได้ซื้อนี่ไปซื้อมาถวาย
เริ่มแล้ว
ออกมาลูกออกมา
ตัดครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวครับ
ค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวครับ ครับ
เสื้อเขาแล้วหมดเลยแบบ
นี่รวม พุทธมะนะโมพุทธพุทธสมินิจาริติอาสังวิสโรโภสัพพะโอมมหาโพชภะปันตังเอจมันตปตมังคมยอคโตปะนะเววิตวานะมามิหังโชติ
แฟนของคนนี้ค่ะ
นี่ลูกเขาไม่เหรอ ลูกใครลูกใคร
ไม่ใช่ค่ะลูกของคนนี้ค่ะ
คนนู้นเหรอ
ลูกของคนเล็ก
คนเล็ก
ลูกของน้องคนเล็กค่ะ
อืมนี่ทั้งสองกัน
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะเข้ามา
หนูอยู่สปปลาวค่ะบอกท่าน
ใจร้อนนะผู้วางใจร้อนนะ อยู่ฝั่งลาว ครับใจร้อนไม่ได้นะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเหมือนกันคนเหมือนกันแต่ทีนี้อย่าใจร้อน เราใจร้อนอารมณ์เสียง่ายพวกคนนี้อารมณ์เสียง่าย เชื่อมั่นตัวเองสูงนี่ฟังผู้อื่นมันก็ดี มันก็ดี ตัดสินใจเร็วไปมันทำให้ผิดพลาดได้ง่าย แต่น้อยบ่อยก็มีแต่โรคซึมเศร้าได้ง่าย พ่อแม่ยังอยู่ไหม อยู่แล้วได้ส่งเงินไปให้พ่อแม่ไหม ให้เห็นพ่อแม่เป็นสำคัญ เรามาทำงานไกลถิ่นอยู่หากินไกลบ้านเนี่ยต้องเก็บเงินเก็บทอง ประหยัดมัธยัสถ์อดออมอดทน
ที่หมา
เงินเก็บทองส่งไปให้พ่อให้แม่เขาจะได้อยู่ดีมีสุข หน้าที่ของลูกคือตอบแทนพ่อแม่ สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิทธิตตังโตสิทธิติโสชโยทิจังสิทธิละโพนิรัตนสัพพสติภวันตเตพุทธมาอุนะโมพุทธพุทธสมินะชาลิติโชดีชาลิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รับผัด
เป็นบุญนะเนี่ยได้เจอท่าน
ครั้งที่สองครับหลวงพ่อครับ
ที่สองนะครับ
ธนาคารใหญ่
เยียกหลับไม่ตรงก่อนเสีย ตามหลับไม่ตรงก่อน เยอะตัดไม่ตรง
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
มันคน
ได้เลย
มันกากบาท เนี่ยเราประกอบไม่ตรงกัน
เอ่อวัดบางจากนะวัดบางจากนะผู้ชมนะ
มันมีกากบาทจะเป็นอย่างนี้
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ
มันจะหักหลังเราหักหลังพวกนี้ไม่เป็น
นนทบุรี